เฮ้ย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง Mr.ธัช ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และก็กลับมาหาน้องคนเดิม น้องสเลนดิน่า ที่ครั้งก่อนทำหัวใจผมเกือบวาย <laughs> แต่โชคดีหน่อย ผมหนีออกมาได้ <laughs> อ่ะ ไป วันนี้ผมจะมาเล่น Chapter สอง นั่นเอง เราไปเริ่มกันเลย เอาโหมด medium สำหรับผมต้อง medium เฮ้ยเนาะ เอิมพอดีช่วงนี้มันไม่มีเสียงครับ ก็เลยแบบจะเงียบหน่อย เงียบมากด้วย เดี๋ยวขอตัดไปตรงมีเสียงนะครับ เสียงประตูชวนหลอน โอ๊ยโอ๊ยโอเคโอเค เอ็กซ์ สี่ทางนู้นโอ้อืมตามมันอีกละ แอมมาสองรอบแล้วนะไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวเพิ่มอย่างนิดหน่อย อ่ะ โอเค เห็นเห็นนะ เห็น อืม จะแอมพี่อีกละ อืม ทีนี้ก็ เอ้ย อย่าทำแบบนี้ มองไม่เห็น โอ้ย โอ้ย โดนแอมรอบที่สอง แล้วก็เก็บสมุดแปดเล่ม อ่ะ เปิดประเดิม เจอหนึ่งเล่มละ โดนน้องแอมไปกี่รอบแล้วนี่ ผมเชื่อผมต้องหลงทาง ดูทางดิ ปีนี้มีใครเดินตาม เหมือนได้ยินเสียง โอ้ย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 เอา เอา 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 เอาไอ้บ้า เอา เรียบร้อยฮะ บั๊กออกนอกแมป ติดอยู่ในห้องที่ไม่มีทางออก เหมือนจะเจอ เหมือนจะรู้ชะตากรรมตัวเอง ไอ้บ้า บั๊ก รอบใหม่ฮะ ท่านผู้ชม รอบใหม่ กลับมารอบที่สอง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปยืนดักอยู่ตรงหน้าประตู ไม่งั้นมันจะดันเรา โอเค ไป ไหนดูซิมีกุญแจให้เก็บไหมไม่ อันนี้ไปทางอีกทางหนึ่งดีกว่า ไหนดูหน่อย มีอะไรให้ฉันบ้าง อือหือ ทางแยกไอ้บ้า อีกแล้ว อืม แยกอีกสอง หลงทางแน่ๆเรา หลงทางแน่ เออ เปิดประเดิม เออ สมุด เฮ้ย ดูละ อ้าว โอ้ มันมีที่ผมไม่ได้เห็น วางเปล่า ห้องว่าง โอเค ห้องนี้สำรวจแล้วกลับ กลับไปอีกทางหนึ่ง มีทางแยก อ่ะ เจอสมุดอีกละ เออ สมุดอันที่สอง นี่อะไรเนี่ย เนี่ยเหรอ เนี่ย ที่อาบน้ำน้อง อ่างอาบน้ำน้องทำไมมันเขอะขนาดนี้ น้องเซรีน่าอาบน้ำอย่างนี้ โอ้ย โดนอีกละ โดนตลอดเลย เข้ามาทำไมไม่มีอะไรเลยนี่ เสียดายกุญแจ อืม เงียบก็เงียบ เจอทางลงละ แล้วมันต้องมี ลงมาไม่เสร็จ อ่ะ เปิด เจอกุญแจที่สอง ครั้งก่อนน้องแกเล่นสักใจเกือบวาย ต้องมีสักครั้ง น้องและ น้องสเลนีน่า มาได้หนังสือเล่มที่สี่ จะเอาเล่มที่ห้า มันจะมีทางตันให้ไหมนะ โอ้ อืม อย่างเร็ว อ๋อ โอ้ยโอ้ย โอเค เปิดประตูโดยอัตโนมัติ โดนอีกแล้ว อืม มาทางนี้จะมีอะไรให้เห็นไหม โอ้โห โอ้โห โอ้ อะไรเนี่ย ก็เงียบนึกว่าจะเป็นเรื่องละ โอ้ยไงเจอกุญแจ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โดนอีกแล้ว สมุดแล้ว เออ รอบนี้มันจะจบเร็ว ก็ดีนะ จะได้ เผาๆลง เออ โอ้ อื้อหือ ลุมกันอย่างนั้นน่ะ ก็จะบอกว่าจะได้เผาๆกัดต่อลง เออ ต่อเนี่ย เยอะเลย โอ้ย โอ้ย เอาอีกแล้ว รอบนี้ต้องจบให้ได้ ไม่จบนอนไม่หลับวันนี้ เออ มา นี่มารอบที่เท่าไหร่แล้ว รอบที่สามแล้วเนาะ เออ เล่นต่อ ต้องเอาให้จบ กับเกมที่มันบั๊กเยอะมาก วันนี้ต้องจบ ไม่จบมันนอนไม่หลับ ขอร้องจบเธออย่ามีบั๊ก อืมเห็นนะ เห็นนะ อืม เห็น เห็นตัวข้างๆด้วยอ่ะ นี่ นี่เห็นทั้งแขนเลย อืม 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 ไม่กลัวหรอกจ้ะ ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอก อย่างเงี้ย ไม่กลัวหรอกมากี่รอบแล้ว มา ดูสิ โอ้โห ว่างเปล่า ไหน อีกทางหนึ่งมีอะไรบ้างเนาะ นี่ อันที่สอง โอ้ย อ่า อันเดิมเลย ใช้ ใช้เป็นหนึ่งกุญแจ มีไหม มีไหม ไม่มีเลย ไม่มีเลย โอ้โห โห ว่างเปล่าเกิน ว่างเกิน ได้เวลาลงทาง นี่ก็ไม่โหลดเหมือนเดิมอ่ะ เหมือนกับรอบก่อนเลย โอ้ย อื้อหือ เหมือนอยู่ที่เดิมอ่ะ ไอ้พวกของพวกเนี้ย มาอีกทาง อย่างน้อยก็กระโดดไม่ได้ เออ ใช้ไปหนึ่งกุญแจ สับสับ มีบ้างไหมเนาะ โน มีอยู่อันเนี้ยอันเดียวอ่ะ กุญแจไม่มี จะเดินรอบทิศทางแล้วเนี่ย มีทางตันบ้างปะ นั่นไง จากเมื่อวานเนี่ย อันเนี้ยแหละประตูเจ้าปัญหา เออ ใช้ไปหนึ่งกุญแจ วันนี้ต้องเก็บให้ครบ แล้วก็จบเกมนี้ให้ได้ ไม่งั้นนอนไม่หลับ เออ อย่า อย่า อย่าทำแบบนี้ อือหือ อย่าทำแบบนี้ดิ อืม โน โน แมว แมว โอ้ย อือหือ จำสแกร์ได้ Skibidi Toilet มาก ตุงตุงตุงสาฮูละ ไหนมีอะไรบ้าง โอ้โห ตุงตุงตุงมาก ว่างเปล่าทุกแทบทุกห้อง วนกลับมาที่เดิมละ ไหน จะมีอะไรให้มาอีกไหม น้องสลีน่าจะทำหัวใจวายอีกรอบหรือเปล่า กลับไปที่เดิม อ่า กลับไปที่เดิม ไปอีกทางหนึ่งดีกว่า มันดูเงียบๆแฮะ โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา หัวใจ หัวใจอาย โอ้ย นี่ไง เมื่อกี้นี้ ตาเฉียดแล้วโอ้ นั่นไงว่าแล้ว อย่าบักอีกนะ ขอร้อง บักอีกรอบจะตีเกมเลย ขอร้อง โอ้ย อืม นั่นไง ออกกี่ออกไม่ใช่ออกจากที่นี่ได้ละ โอ้ยอย่าเอ้ย ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุก ลุก ลืม ลืม ลุกขึ้นดิ ลุก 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 ขอร้อง ลุกออกมา ลุก โอ้โห ลุก ขอร้อง ออกมา ออกมา ออกมาเถอะ ออกมา ออกมา ลุกขึ้นมา อย่าติด อย่าติดอย่างนี้ดิ อย่า อย่า ไม่เอา รออยู่เงี้ยแหละ จนกว่าจะออก ไป เดินไปอย่างนี้แหละ เออ เอาให้จบเกมเนี่ยแหละ อ้าย โอ้ย มันเป็นไหนแล้ว เอาอีกรอบใช่ไหม ต้องเอาอีกรอบใช่ไหม ไอ้เกมนรกเอ้ย ถ้ารอบนี้ไม่ได้มันต้องเล่นละ โอเคไหม ไม่ต้องเล่นละถ้าไม่ได้อ่ะ อืม อะไรก็ไม่รู้ มาเปิดประเดิมก็เจอกุญแจแล้วมาอีกทางนึงดีกว่า ดูดิ บั๊กอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจบเกมนี้จะเจอแน่ ผมจะทำอะไรอ่ะเหรอ สกิบิดี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันน้องเขาจะโกรธแฮะ เออ โอ้ นั่นไง โกรธจริงๆด้วย อืม เจอ อีกอันหนึ่ง อันที่หนึ่ง ไอประตูเจ้าปัญหาอยู่ตรงไหน ฮะ เอ้าถามจริง ไม่มีกุญแจ ไม่มีกุญแจไปเดี๋ยวไปหา นั่นแหละ ตรงนั้นแหละไอประตูเจ้าปัญหา ไอประตู เห็น เออ ไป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  อืม จะกลับไปหาประตูเจ้าปัญหา ไอประตูพาซวย เก็บสมุดดิ อืม ไหนไหนอยู่ตรงไหน ถามจริง นี่แหละ เออ นี่ ประตูนรกนี่ เออ จะได้ไปได้สักที เดี๋ยวกลับไปห้องเดิมก่อน ไหนดูดิมีสมุดกี่อัน โนสมุดฮะ อืม ตกใจ อู้ น่ากลัวมาก น่ากลัวที่สุดเลย ฮะ กลับไปทางเดิมไปเปิดห้อง นี้ นี่ไงได้กุญแจละ เอาสมุด อืม มันก็ยังมาดักอะเนาะ ประตูไหนนะที่มันเปิดไม่ได้อะ จำไม่ได้ละ ย้อนกลับไปอีก นี่ไง ห้องว่างเปล่านี่หว่า อันนี้ไปแล้ว กลับไปทางเดิม มันได้ยิน มันได้ยินอะไรบางอย่างตามมา อือหือ นี่ไงไอ้ประตูนี่อีกแล้ว โอ้ย ห้องคุ้นๆ นั่นไงห้องประตู เรากำลังเดินย้อนสอนนะ โอ้ย โอ้ย นั่นไง โดยอีกรอบ รอบนี้ต้องจบ ไม่จบนอนไม่หลับ อืม อย่ายืนหน้าประตูเป็นอันเด็ดขาด อือหือ เงียบเกิน ไหนดูหน่อยซิด้านบนมีอะไร มีอะไรให้อ้ายบ้าง อย่าให้ต้องย้อนกลับมาแล้วกัน ขอร้องล่ะ ไหน โอ้ย พุตุตรินเหรอ ตุงตุงตุงสาหูล่ะ นี่ไงกลับมาห้องเดิม กุญแจอยู่ไหน ขอร้องกุญแจอยู่ไหน ขอกุญแจ กุญแจอยู่ใส นอ ครบไหม อืม นั่นไง อยากได้กุญแจ อันนี้ย้อนกลับมาทางเดิม ไปทาง ตรงไปทางนี้ เออ ห้องโล่งๆ อืม นั่นไง เดี๋ยวค่อยไปทางนั้น ไม่มี ไม่มี นี่ไงมี เปิด เปิด กลิ่นอายของความสำเร็จมันกำลังใกล้ขึ้น ฉันกำลังจะจบเกมนี้ เปิด ไม่มี เออ ฉันจะจบเกมนี้ ในที่สุด ในที่สุด <laughs> ในที่สุด ความฝันฉันก็มาถึง ลาก่อนน้องจ๋า ลาก่อนจ้า ไม่อยู่แล้วอยู่ไปทำไม ไป เอาเปิดดิ เอาเฮ้ย เปิด เปิด หรือว่าต้องใช้กุญแจ ไปเอากุญแจอีกเออ เจริญพร กี่นาทีแล้ว อ่านมา หกนาทีเออ เจริญ เจริญอีกแล้ว อืม ไม่มีเลยแฮะ อยู่ไหน อีกุญแจเจ้ามันหามันอยู่ไหน ไอ้กุญแจนรกนี่ หายไปไหน เอามาให้อ้ายเดี๋ยวนี้ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนบอกมา น้องเซนน่าเอาไปซ่อนไหน หืม ถามจริง นี่ไงเจอละ bye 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 ไม่อยู่แล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว อยู่กับน้องไป อยู่แต่อะไรก็ไม่รู้ ไปแล้วจ้า เดี๋ยวไปเยี่ยมยายนะ เดี๋ยวไปเยี่ยมยายแทน อืม หนีหนี อยู่ทำไมอะหนีดิ ไป กลิ่นอายของความสำเร็จมาถึงแล้ว ในที่สุดฉันก็จะได้จบอย่างมีความสุข บ๊ายบาย น้องจ๋า เปิด เปิด เอาเฮ้ย เปิดดิ เอาเปิด กุญแจนี้ใช้ไหนอีกอะ อืม ก็ หลังจากการหาสุดทรหดของผม มันก็ไม่มีอะไรเลย ก็ แบบ มันโล่งหมดแล้ว มันไม่มีอะไรแล้ว คือผมว่าเกมบั๊ก แต่ก็ภารกิจผมก็สำเร็จแล้ว หาหนังสือแปดอัน แต่ทางออกแค่ไม่เปิดให้ เพราะมันไม่โหลดมาให้อีก เออ ก็ถือว่าจบเกมนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดต่อคลิปแล้วมันเป็นสิบยี่สิบนาทีแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมถึงตอนนี้ แล้วก็รับชมความโมโหของผม ก็บ๊ายบาย